จากเงื่อนไข 3 ข้อของพรรคประชาชน มาดู option เสริมหรือว่าโปรเสริมของแต่ละพรรคกันหน่อย โดยเฉพาะเพื่อไทยกับภูมิใจไทยมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาอีก อย่างทางเพื่อไทยนะครับ ที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการแห่ขันหมากไปสู่ขอพรรคประชาชนอย่างเป็นทางการ ต่อแถวมาจากทางพรรคภูมิใจไทยเขาเลยเนี่ย ทางด้านของพรรคเพื่อไทยก็มีคุณภูมิธรรมไปเองเลยนะครับ ตอนแรกคุณภูมิธรรมเนี่ยจะต้องประชุมกตล.แล้วก็มีวาระสำคัญด้วย ก็คือเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับสูง แต่สุดท้ายคุณภูมิธรรมไม่ได้เข้าประชุม และให้ผบ.ตร.ดูแลแทน แล้วตัวคุณภูมิธรรมเองมาปรากฏตัวยังที่ทำการพรรคเพื่อไทย แล้วไม่ได้มาคนเดียวครับ แกนนำของพรรคเพื่อไทยเนี่ยผนึกกำลังกันมาทั้งคุณสรวงศ์เทียนทอง ในฐานะเลขาธิการพรรคคุณชูศักดิ์สิรินิน คุณจุลพันธ์ คุณน้ำจิราพรสินธุไพรก็ไปครับ แล้วไม่ได้มีเพียงแค่พรรคเพื่อไทยนะฮะ คุณทวีสอดส่องด้วยหัวหน้าพรรคประชาชาติก็มา คุณประภัสเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนาก็มา เพื่อเป็นการยืนยันถึงความเป็นปึกแผ่นของพรรคร่วมรัฐบาลณปัจจุบันนี้ แล้วจากนั้นก็เอาละอาจจะมีเสียงโห่เสียงฮาจากกองเชียร์ของพรรคประชาชนอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ขณะเดียวกันเข้าไปก็มีการเจรจาพูดคุย แล้วทางพรรคเพื่อไทยก็นี่แหละฮะอย่างที่บอก ยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมให้กับทางแกนนำของพรรคประชาชน ทั้งกับหัวหน้าพรรคประชาชน คุณเทงณัฐพงศ์รวมไปถึงคุณสรายุทธใจหลัก ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคประชาชนด้วย แล้วทีนี้มาดูเงื่อนไขหรือข้อเสนอเพิ่มเติมจากพรรคเพื่อไทยกันหน่อย ว่าจูงใจมากน้อยขนาดไหน คือเอาละแม้ด้านหนึ่งทางด้านของพรรคประชาชนขีดเส้นมายุบสภาในเวลา 4 เดือน นับจากมีการแถลงนโยบายต่อสภา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าหากดำเนินการตามเงื่อนไข บรรลุผลก่อนกำหนดเวลา รัฐบาลก็จะยุบสภาทันที ความหมายก็คืออาจจะมีการยุบสภาได้เร็วกว่า 4 เดือนก็ได้ ส่วนการจัดทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็มีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมถึงแนวทางในการปฏิบัตินะครับ จะตั้งคำถามเรื่องเห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยใช้รัฐธรรมนูญฉบับประชาธิปไตยปี 40 เป็นร่างหลักหรือไม่ เพื่อจะได้กระชับเวลาในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ครับ แล้วในการจัดทำประชามติครั้งเดียวกันนี้ ก็จะสอบถามพี่น้องประชาชนไปเลยว่าจะคงเอาไว้หรือจะยกเลิก MOU 43 กับ MOU 44 เพื่อจะใช้แก้ไขปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศ แล้วทางด้านของพรรคเพื่อไทยก็บอกต่อว่ารัฐบาลชุดนี้จะร่วมมือกับพรรคประชาชน เร่งดำเนินการคดีหัวสว และคดีที่ดินเขากระโดงด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของทางพรรคภูมิใจไทยเขานะครับแต่ก่อนหน้านี้ครับทางด้านภูมิใจไทยเนี่ยเขาแห่ขันหมากไปขอทางพรรคประชาชนก่อนหน้าเพื่อไทยไปแล้ว2วันคือนับตั้งแต่วันศุกร์ที่29 สิงหาคม 68 หลังทราบคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเลยครับแล้วคุณอนุทินก็ไปเองแต่ทีนี้ก็ยังไม่ได้มีการถ่ายภาพร่วมกันนะฮะก็เป็นการบ่งบอกด้วยว่าพรรคประชาชนเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจทางหนึ่งทางใดแต่ทีนี้ในรายงานที่ทางด้านของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยออกแถลงการมาก็คือจะเร่งแก้ไขปัญหาชายแดนนี่แหละครับแล้วก็รับทุกเงื่อนไขของทางพรรคประชาชนเขาเพราะฉะนั้นจะเพื่อไทยก็ดีจะภูมิใจไทยก็ดีรับหมดทุกเงื่อนไขจากทางพรรคประชาชนแล้วก็มีโปรเสริมเข้าไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อได้ว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาต้องมาชั่งน้ำหนักต่อคุณผู้ชมฮะ คือวันนี้ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษนะครับอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับคือตกลงแล้วเนี่ยในมุมพรรคประชาชนจะเอาปัจจัยไหนไปชั่งน้ำหนักเพิ่มเติมเพราะว่า2พรรคเนี่ยเขาก็ยอมรับเงื่อนไขพรรคประชาชนทั้งคู่เลยฮะทั้งนี้ทั้งนั้นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญก็น่าจะเป็นข้อแรกอย่างที่บอกยุบสภาในเวลา4เดือนเนี่ยสร้างความมั่นใจให้กับพรรคประชาชนได้มากน้อยขนาดไหนถามต่อไปว่าแล้วภูมิใจไทยกับทางเพื่อไทยใครมีแต้มต่อเรื่องนี้มากกว่ากันในมุมอาจารย์วันวิชิตบอกว่าคือดูจากการ ยื่นเงื่อนไขแล้วดูจากความเคลื่อนไหวทางการเมืองดูจากจำนวนสสที่มีแล้วเนี่ยทางฝั่งภูมิใจไทยณเวลานี้เหมือนจะมีแต้มต่อเรื่องนี้มากกว่านะครับความหมายคืออะไรคือด้านหนึ่งเนี่ยด้วยความที่พรรคเพื่อไทยมีจำนวนสสเยอะทีเดียว140 คนแม้ณขณะนี้งูเห่าเนี่ยจะค่อยๆออกไปเรื่อยๆแล้วนะครับโดยการเลฟกรุ๊ปออกจากกลุ่มไลน์ไปเนี่ยแต่มองได้ว่าในอนาคตเพื่อไทยพอเป็นรัฐบาลเสร็จอาจจะมีการไปรวบรวมแล้วจากรัฐบาลเสียงข้างน้อยซึ่งถ้าหากไม่ยอมทำตาม TOR ข้อตกลงที่ทำเอาไว้กับพรรคประชาชนก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจและด้วยความที่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยก็ล่มแน่นอนแต่ถ้าเกิดวันดีคืนดีปรากฏว่าทางพรรคเพื่อไทยสามารถรวบรวมเสียงได้ จากที่เคยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยสุดท้ายกลับมาเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากได้ตรงนี้จะทำให้พรรคประชาชนมั่นใจได้อย่างไรว่าจะเดินหน้าในการยุบสภาตามกรอบเวลาที่มีการวางเอาไว้ก็เลยกลายเป็นหนึ่งในจุดอ่อนที่เชื่อได้ว่า ทางสสพรรคประชาชนหยิบยกเข้ามาคุยในวงประชุมแน่นอนเลยนะครับเรื่องนี้ฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นแหละทางด้านของแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ยืนยัน จะทำตามกรอบข้อตกลงที่ทำเอาไว้กับทางพรรคประชาชนแล้วดีไม่ดีจะสามารถยุบสภาได้ก่อน4 เดือนด้วยหากสามารถดำเนินการได้ครบตามเป้าหมายที่ทางพรรคประชาชนได้วางเอาไว้นะครับอันนี้คือเรื่องแรกก่อนฮะใครจะสามารถทำให้พรรคประชาชนมั่นใจได้ว่ายุบสภาแน่ภายในเวลา4 เดือนหลังจากมีการแถลงนโยบายผมก็สอบถามทางอาจารย์วันวิชิตเหมือนกันคือแล้วต่างกันยังไงฮะคุณผู้ชมนึกดูนะ เอาล่ะถ้าเกิดพรรคประชาชนเป็นห่วงว่าถ้าเกิดโหวตให้กับแคนดิเดตนายกเพื่อไทยไปแล้วเพื่อไทยอาจจะพลิกจากรัฐบาลเสียงข้างน้อยในอนาคตรวบรวมเสียงได้กลายเป็นเสียงข้างมากไม่รู้ว่าจะยุบสภาหรือไม่ในทางตรงกันข้ามถ้าเกิดโหวตให้กับทางแคนดิเดตนายกพรรคภูมิใจไทยไปแล้วจากรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยสามารถรวมเสียงข้างมากได้ล่ะแล้วมายุบสภาตามเวลาที่มีการกำหนดเอาไว้จะเป็นไปได้หรือไม่อาจารย์วันวิชิตบอกว่ากรณีหลังเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างจะยากกว่าเมื่อดูจากท่าทีณเวลานี้ของขั้วแดงกับขั้วน้ำเงินแล้วคือเรียกได้ว่าห้ำหั่นกันแบบสุดๆนะครับโอกาสที่ทางด้านของเพื่อไทยเนี่ยจะไปดึงพรรคร่วมของเดิมกลับมามีโอกาสสูงกว่าแล้วก็กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากได้พรรคร่วมของเดิมคือใครบ้างที่ไปแล้วแต่ไม่รู้จะไปรับหรือเปล่าเพราะการเมืองไทยไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวรนั่นก็คือพรรคกล้าธรรมของคุณธรรมนัสกับอาจารย์แหม่มนฤมลพินโยสินวัฒน์นั่นแหละครับมีสส25 คนแล้วยังไม่นับอีก1ปีของรวมไทยสร้างชาติด้วยนั่นก็คือคุณสุชาติชมกลิ่นซึ่งตอนนี้ไปอยู่กับทางภูมิใจไทยเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นตัวเลขสมการทางการเมืองที่เชื่อได้ว่าพรรคประชาชนประกอบการตัดสินใจแน่นอนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพรรคเพื่อไทยก็เลยมีโปรเสริมเพิ่มเติมไปอีกว่าจะร่วมมือกับทางด้านของพรรคประชาชนดำเนินคดีตรวจสอบเรื่องของคดีหัวสวรวมถึงกรณีเขากระโดงต่อไปซึ่งก็กลายเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนของทางพรรคภูมิใจไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้เลยมีอยู่3ฉากกระทัดการตัดสินใจของพรรคประชาชนที่จะชี้ชะตาอนาคตการเมืองไทย 1 คือเลือกพรรคแคนดิเดตพรรคเพื่อไทยแคนดิเดตนายกคือคุณชัยเกษมนิติสิริ 2 ก็คือเลือกแคนดิเดตนายกของภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูล 3 ก็คือไม่เลือกใครเลยฮะ ซึ่งการจะไม่เลือกใครเลยเนี่ยมีโอกาสออกมาไหมก็มีโอกาสออกมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในมุมอาจารย์วันวิชิตบอกว่าคือคงไม่มีหลุดลอดไปจาก2ท่านแรกอะครับคือแคนดิเดตนายกเนี่ยเชื่อได้ว่ายังไงก็แข่งกันไม่แคนดิเดตนายกเพื่อไทยก็ต้องแคนดิเดตนายกของภูมิใจไทยเท่านั้นคงไม่ไปไกลกว่านี้แล้วขณะเดียวกันหากเกิดกรณีที่2คือถ้าเกิดว่าทางพรรคประชาชนเนี่ย เลือกแคนดิเดตนายกของภูมิใจไทยขึ้นมาก็มีโอกาสที่พรรคเพื่อไทยอาจจะทิ้งไพ่อีกใบหนึ่งที่ทางคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้คุณสรวงศ์บอกเอาไว้ก่อนหน้านี้คือการยุบสภานั่นเองครับแม้ณเวลานี้ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ทั้งในมุมของนักรัฐศาสตร์ทั้งในมุมของนักนิติศาสตร์ว่าตกลงรัฐบาลชุดปัจจุบันซึ่งนายกไม่มีอยู่แล้วแต่มีปฏิบัติหน้าที่นายกรักษาการอยู่คือคุณภูมิธรรมเนี่ยจะมีอำนาจในการยุบสภาหรือไม่เชื่อได้ว่าหากมาช่องทางที่2คือพรรคประชาชนเลือกแคนดิเดตนายกภูมิใจไทยแล้วพรรคเพื่อไทยใช้ไพ่ในการยุบสภาออกมาเดี๋ยวต้องมีคนไปร้องศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยเรื่องนี้ชัวร์ป้าบฮะ นี่คือเรื่องวุ่นๆของการเมืองไทยคุณผู้ชมครับและในขณะที่เรากำลังรอผลการประชุมของพรรคประชาชนอยู่ว่าตกลงจะเลือก มุมแดงมุมน้ำเงินหรือไม่เลือกใครเลยเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในวันนี้ณที่ทำการพรรคภูมิใจไทยครับช่วงประมาณบ่าย 3:30 ที่ผ่านมาครับก็มีนักข่าวที่เขาเฝ้าเกาะติดยังที่ทำการพรรคภูมิใจไทยเนี่ยบอกว่าเห็นคุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐคุณอัครเดชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เดินทางเข้ามาสังเกตการที่พรรคภูมิใจไทยด้วยหลังจากมีข่าวว่าทางคุณอนุทินเนี่ยนัดประชุมสสพรรคภูมิใจไทยนักข่าวก็สอบถามว่าการมาร่วมงานกับพรรคภูมิใจไทยได้คุยกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแล้วใช่ไหมคุณสันติไม่ได้ตอบคำถามนะครับมีเพียงทักทายผู้สื่อข่าวว่าวันนี้แขกเยอะมากนักข่าวก็พยายามสอบถามต่อแล้วการมาร่วมงานกับภูมิใจไทยพลเอกประวิตรโอเคใช่ไหมและหากร่วมงานตั้งรัฐบาลกับพรรคภูมิใจไทยจะต้องเจอกับพรรคกล้าธรรมมีการพูดคุยกันแล้วหรือเปล่าคุณสันติก็ไม่ได้ตอบขณะที่คุณชัยวุฒิก็บอกแต่เพียงว่า คุยกันแล้วสิก่อนที่จะขึ้นลิฟต์ไปนะครับ แล้วจากนั้นคุณผู้ชมครับทางด้านของโฆษกพรรคภูมิใจไทยคุณแนนบุญธิดาสมชัยนะครับสสอุบลราชธานีก็มีการแถลงภายหลังการประชุมพรรคว่ามีการพิจารณาวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งต้องรอประธานสภาว่าจะออกวาระใหม่หรือไม่รวมถึงการหารือเรื่องการเตรียมความพร้อมโดยให้คณะกรรมการสรรหาผู้สมัครของพรรคเตรียมเสนอชื่อผู้สมัครสส ต่อคณะกรรมการบริหารพรรคภายใน15วันเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ประจำการประชุมของพรรคที่ชั้นหนึ่งนะคะซึ่งโดยปกติ
นักข่าวก็ถามย้ำนะ
สองเนื่องจากวันนี้พี่สื่อมวลชนมา
การเตรียมชื่อผู้สมัครสสเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับ
เยอะพอสมควรก็เลย ชั้นหนึ่งก่อนแล้วกันเนาะก็คือวันนี้นะคะเป็นการวาระประชุมพรรคประจำสัปดาห์
หากมีการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ใช่ไหม โฆษกพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าเราทุกคนทราบดีว่า
เป็นการ อันดับแรก
ในอนาคตไม่ช้าก็เร็วต้องมีการเลือกตั้งอยู่แล้วจึงเป็นการเตรียมความพร้อมตามปกติ
สัปดาห์นี้เรา ส่วนในเรื่องเนื้อหา
จากนั้นนักข่าวถามต่อ
วาระเนี่ย
ที่ประชุมได้พูดคุยกันถึงท่าทีพรรคประชาชนเรื่องข้อเสนอยกมือโหวตให้กับคุณอนุทินและแคนดิเดตนายกหรือไม่
แน่นอนละค่ะก็จะมีการ ทาง การ
โฆษกพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าเราพูดคุยกันตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะคะทีนี้เรื่องประเด็นต่อมาก็เป็นการเตรียมความพร้อมค่ะ
ซึ่งพรรคมีมติชัดเจนว่าหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรค
เตรียมความพร้อมใน
มีสิทธิ์ไปพูดคุยข้อเสนอต่างๆ
ประเด็นไม่ว่าจะส่งรายชื่อก็ตาม
เมื่อถามต่อว่าจะมีการประชุมพรรคอีกครั้งหรือไม่หากพรรคประชาชนมีท่าทีที่ชัดเจน
พร้อมในเรื่อง ให้คณะกรรมการสรรหา
โฆษกพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่า
สมัครของพรรคนะคะได้เตรียม
สสของพรรค standby ในกทมตลอดเวลาอยู่แล้วเพราะอยู่ในช่วงสมัยประชุม
ภายใน 15 วัน
ซึ่งพรรคมีความพร้อมในการประชุมสภาทั้งวันพุธพฤหัสและก็วันศุกร์อย่างไรก็ตามหากพรรคประชาชนมีท่าทีชัดเจน
ผู้สมัคร ของ อนาคต
อาจจะประชุมพรรคอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่อง
นักข่าวถามอีก
ความพร้อมในเรื่องของ
มีการประเมินว่าพรรคประชาชนจะยกมือสนับสนุนให้คุณอนุทินเปล่า
ตัวแทนประจำจังหวัด
โฆษกพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้เสนอไปหมดแล้ว
หลักๆที่
นักข่าวถามต่อ
คุยกันในเรื่องของวาระการ
ที่ประชุมพรรคได้หารือกรณีที่พรรคเพื่อไทยอาจจะยุบสภาหรือไม่คุณแนนก็บอกว่าทุกคนมีตำแหน่งหน้าที่มีอำนาจตามกฎหมายกำหนดใครทำเกินกว่ากฎหมายกำหนดก็อยู่ที่การกระทำในอนาคตทั้งนี้ที่ประชุมพรรคได้พิจารณาข้อกฎหมายและรัฐธรรมนูญด้วยซึ่งทุกอย่างเป็นเพียงการคาดการณ์ล่วงหน้าจากนั้นนักข่าวถามต่ออีกพรรคประชาชนเสนอแคนดิเดตนายกแสดงวิสัยทัศน์โฆษกพรรคภูมิใจไทยก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นการตัดสินใจของหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและกรรมการบริหารพรรค
ใน
อันนี้ก็น่าสนใจคุณผู้ชมฮะว่า จะจบในรูปแบบไหนยังไงเพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้ความจริงเราจะมีการประชุมสภากันเนี่ย3วันเลยนะครับทั้งวันพุธวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสามารถใช้วันหนึ่งวันใดในการโหวตเลือกนายกก็ได้นะครับแล้วในมุมของอาจารย์วันนอร์ซึ่งเป็นประธานสภาคุณวันมูฮัมหมัดนอมัทาซึ่งก็อยู่พรรคประชาชาติของซีกรัฐบาลแต่ว่าณเวลานี้ยังเป็นเสียงข้างน้อยอยู่เนี่ยก็มีโอกาสบอกเหมือนกันว่าคือประชุมวันพุธที่3กันยาอาจจะไม่ทันเพราะว่าต้องแจ้งล่วงหน้าก่อน1วันก็อาจจะไปประชุมไม่วันพฤหัสบดีหรือวันศุกร์หากจะมีการโหวตเลือกนายกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือถ้าเกิดดูจากมุมมองณเวลานี้เนี่ยมันมีอีกหนึ่งทางเลือกที่อาจจะเป็นไปได้นั่นก็คือการแสดงวิสัยทัศน์ฮะแล้วถ้าเกิดมีการแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยแน่นอนว่าแสดงว่าพรรคประชาชนอาจจะยังไม่ตัดสินใจก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเหมือนกันแล้วก็จะทอดระยะเวลาของ การประชุมสภาเพื่อจะโหวตเลือกนายกออกไปก่อนเหมือนกันซึ่งณเวลานี้เนี่ยก็มีกระแสเรียกร้องอีกหนึ่งมุมและเป็นทางเลือกที่4ก็ว่าได้นั่นคือการแสดงวิสัยทัศน์จากแคนดิเดตนายกของ2พรรคที่กำลังชิงแดงกับชิงน้ำเงินกันอยู่ระหว่างทางคุณชัยเกษมกับคุณอนุทินฮะ บอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์ได้คุณผู้ชมครับว่าท่านมองว่าจำเป็นต้องแสดงวิสัยทัศน์ไหมสำหรับแคนดิเดตนายกของทั้งสองพรรคนี้หรือไม่จำเป็นรีบประชุมเลยจะได้จบจากนั้นจะได้มีความชัดเจนสักทีว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางไหนอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องร้อนอีกหนึ่งมุมที่กำลังรอลุ้นกันอยู่ฮะและเรากำลังเกาะติดเช่นเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็อยู่ทั้ง3ที่นั่นแหละครับทั้งที่ทำการพรรคประชาชนซึ่งจะเป็นจุดตั้งต้นเลยครับพรรคประชาชนมีท่าทีออกมาอย่างไรเดี๋ยวจะมีโดมิโนต่อมาแน่นอนยังพรรคภูมิใจไทยแล้วก็จะมีโดมิโนต่อมาแน่นอนยังพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยววันนี้และคืนนี้ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนคุณผู้ชม การเมืองไทยจะเป็นเรื่องใหญ่และเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในช่วง เปลี่ยนผ่านสำคัญด้วยนะครับ ว่าตกลงแคนดิเดตนายกพรรคไหนจะมาหรือว่าจะไปกันแน่แล้วจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับการเมืองไทย